สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับ LeeLa Channel วันนี้นะครับเราก็มาต่อกันด้วย part ที่ สอง ของการแนะนำฮีโร่ NPC นะครับ หากใครนะครับที่ยังไม่ได้ดู part ที่หนึ่งนะครับก็สามารถกดที่บนมุมขวานะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นการ์ดไว้ที่บนมุมขวานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำฮีโร่ NPC นะครับว่าฮีโร่ตัวไหนเหมาะกับคอนเทนต์ไหนฮีโร่ตัวไหนเหมาะกับผู้เล่นสาย PVP หรือ PVE นะครับรวมไปถึงการจัดลำดับการเลือกฮีโร่ของแต่ละสายด้วยนะครับ
Wow.
และก่อนที่จะไปชมคลิปของผมกันนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆกดไลค์นะครับให้กับคลิปนี้ แล้วก็ไรเดอร์หน้าใหม่ที่เข้ามาชมคลิปของผมเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูเนื้อหาของคลิปผมกันเลย เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของ NPC แต่ละตัวนั้นนะครับ เรามารู้กันก่อนนะครับว่า NPC ในเกม King's Raid เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวนะครับ NPC ในเกม King's Raid เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะครับ โดยจะแบ่งเป็นสายกายภาพ เจ็ด ตัวนะครับ โดยจะแบ่งเป็นสายเวทมนต์อีก สี่ ตัวละครนะครับ โดยตัวละครสายกายภาพนะครับก็จะมีนิกกี้ โรมัน จูโน่ กลาดี้ ฮานัส แล้วก็เคนนะครับ ส่วนฮีโร่สายเวทมนต์นะครับก็จะมีเม เวโดริก้า ดอซาตา แล้วก็ทาริชานะครับ โดยตัวละครแต่ละตัวนะครับก็จะมีบทบาทหน้าที่ในคอนเทนต์ต่างๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ที่เฉพาะทางสาย PVP เลย หรือว่าจะเป็นฮีโร่ที่โดดเด่นในสาย PVE นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาจัดแบ่งกลุ่มประเภทของฮีโร่ NPC นะครับว่าฮีโร่กลุ่มไหนนะครับเหมาะกับใช้งานประเภทไหนบ้างนะ แล้วผมก็จะบอกเทคนิคลำดับการปั้นฮีโร่ NPC ด้วยนะครับสำหรับทั้งสาย PVE แล้วก็สาย PVP นะครับ ผมก็จะจัดกลุ่มฮีโร่เป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือกลุ่มฮีโร่ของฮีโร่ PVE นะครับ แล้วก็กลุ่ม Versatile นะครับ ก็คือเป็นกลุ่มที่สามารถใช้ได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE นะครับ อยู่ตรงกลาง ส่วนฮีโร่ที่เก่งในด้าน PVP เนี่ยผมจะจัดไปอยู่ในกลุ่มขวานะครับฮีโร่ PVE ตัวแรกนะครับที่ผมแนะนำก็คือฮีโร่เมย์นะครับ เมย์เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ผมหยิบเอามาใช้บ่อยมากๆเลยนะครับในเกม King's Raid เนี่ยเพราะว่าสามารถไปได้หลายคอนเทนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์แบบพวก World Boss ซี อาร์ Raid แม่มังกร บอสไฟนะครับ หรือว่าคอนเทนต์ต่างๆนะครับที่มีระยะเวลาในการลง dungeon มากกว่า หนึ่ง นาทีขึ้นไปนะครับ เมย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระที่มีบทบาทหน้าที่ในการ amp การ heal การ stun การเพิ่ม Critical Rate ให้กับทีมนะครับทำให้เมย์เนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้างอเนกประสงค์เลยนะครับ เป็นพระที่มีการ amp แรงก็จริง แต่เราจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับในการดึงประสิทธิภาพในการ amp นะครับทำให้เราไม่สามารถใช้เมย์ในเกมสั้นๆได้นะครับ หรือว่าคอนเทนต์ที่เป็นตัวละคร สี่ ตัวละครเนี่ยเมย์ก็จะโดดเด่นน้อยลงนะครับ แต่หากจะแนะนำผู้เล่นใหม่ที่เป็น ไอ ดี ใหม่เลยนะครับสำหรับการเลือก NPC เป็นตัวแรกนะครับ ผมก็ยังไม่แนะนำเมย์นะครับเป็นตัว NPC ตัวแรกที่ผมแนะนำเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครตัวต่อไปกันเลยสำหรับ Hero PVE นะครับ ก็คือเวโรนิก้านั่นเองนะครับเวโรนิก้าเนี่ยเป็นตัวละครเวทมนต์คลาส Wizard นะครับที่มีบทบาทหน้าที่ในการ amp เหมือนเมเลย แล้วก็พ่วงมาด้วยความสามารถในการ ซี ซี หรือว่าการทำ stun กับบอสใช้งานได้ดีในคอนเทนต์ที่เป็นบอสเลยนะครับเหมือนเมครับบอสไฟแม่มังกร Challenge Raid หรือว่าเป็นบอสต่างๆคอนเทนต์ที่เป็นบอสเนี่ยก็คือใช้เวโรนิก้าได้นะครับทำให้เวโรนิก้าเนี่ยถูกโยนไปเป็นฮีโร่ พี วี พี อย่างชัดเจนเลยนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยเราก็จะเจอเวโรนิก้าในคอนเทนต์ที่เป็นแบบ scoring content หรือว่าคอนเทนต์ที่ทำคะแนนนะครับตัวละครตัวสุดท้ายนะครับสำหรับฮีโร่สาย พี วี อี นะครับก็คือทาริชานั่นเองนะครับทาริชาเนี่ยเป็นตัวละครสายเวทมนต์คลาส Archer ที่ถูกใช้งานในคอนเทนต์ค่อนข้างจำกัดนะครับคอนเทนต์เดียวที่ทาริชาสามารถใช้งานได้อย่างโดดเด่นที่เป็น ดี พี เอส นะครับก็คือคอนเทนต์ Eclipse นะครับนอกเหนือจากนั้นเราสามารถใช้ทาริชาเป็นตัว support นะครับเป็นตัว heal ตัว amp damage ให้กับ ซี อาร์ Raid หรือว่า raid ที่เป็นบอสต่างๆได้นะครับแต่ความสามารถนี้ก็จะเป็นความสามารถรองๆของทาริชานะครับเพราะว่าตำแหน่งฮีโร่แปดตัวละครเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะไม่มีตำแหน่งหน้าที่ให้ทาริชาลงเป็นตัว support นะครับเพราะว่าความสามารถ amp นะครับแล้วก็ความสามารถในการ heal เนี่ยก็ไม่ได้ดีเท่ากับตัวละครตัวอื่นๆที่มีหน้าที่หลักเป็นของตัวเองนะครับทำให้ทาริชาเนี่ยถูกจำกัดการใช้งานอยู่ใน Eclipse นะครับเป็นตัวละครที่ทำ damage ใน Eclipse ดีมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ หนึ่ง แล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเป็น number one นะ เป็นตัวท็อปของ Eclipse เลยนะครับทำให้ทาริชาเนี่ยถูกจัดเป็นฮีโร่ พี วี อี แบบ พี วี อี จ๋ามากๆนะครับ ก็คือมีโอกาสน้อยมากๆที่เราจะเห็นทาริชาในคอนเทนต์ พี วี พี นะครับ เรามาดูในส่วนของกลุ่มฮีโร่ที่สามารถใช้ได้ทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี กันนะครับ ตัวแรกเลยก็คือโรมันนะครับ โรมันเนี่ยเป็นตัวละครสายกายภาพคลาส Knight นะครับที่มีความสามารถโดดเด่นในการสร้างโล่ล้าง buff นะครับแล้วก็เพิ่มเกราะป้องกันเวทรวมถึงความสามารถในการ amp ด้วยนะครับความสามารถหลากหลายแบบนี้นะครับทำให้โรมันเนี่ยสามารถถูกจับไปใช้งานในคอนเทนต์ต่างๆได้ดีนะครับส่วนมากถ้าเป็นคอนเทนต์ พี วี อี เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นมอนสเตอร์ที่โจมตีเป็นเวทมนต์นะครับอย่างเช่นแม่มังกรหรือว่าเกาโกเรียนะครับส่วนในคอนเทนต์ พี วี พี เนี่ยโรมันก็เป็นตัวละครที่เด่นเพราะว่ามีความสามารถในการล้าง buff นะครับมีความสามารถในการเพิ่ม เอ็ม พี ให้กับทีมนะครับแล้วก็มีความสามารถในการเพิ่มบล็อกเวทมนต์ให้กับทีมด้วยนะครับทำให้โรมันเนี่ยถูกจับมาใช้ในทีมแบบพวก Brusher นะครับก็คือทีมที่ต้องการ mana เร็วๆนะครับโรมันเนี่ยสามารถให้ mana กับทีมได้ถึง หนึ่ง เม็ดเลยในช่วงเปิด battle มานะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โดดเด่นทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี นะครับสามารถจับมาใช้ได้ทั้งสองคอนเทนต์เลยนะครับส่วนตัวละคร NPC ตัวต่อไปนะครับก็คือ Glady นะครับ God of Arena นั่นเองนะครับ กราดี้เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถโดดเด่นเป็น ดี พี เอส นะครับ เป็น Class Assassin สามารถใช้งานได้ใน Arena แบบ Ban Pick นะครับ เพราะมีความสามารถในการ melt นะครับ หรือว่าความสามารถในการตีทะลุเกราะทำให้ตัวแทงเนี่ยละลายหายไปอย่างกับปุยนุ่นเลยนะครับ ก็คือตีแค่หนึ่งชุดนะครับ ตัวละครแทงสายตรงข้ามเนี่ยอาจจะบินได้เลยนะครับ เป็นตัวละครที่ blast damage ตัวแทงได้ดีนะครับ แล้วก็มีความถึก มีความสามารถในการป้องกันเวทมนต์ได้ดีระดับหนึ่งด้วยนะครับทำให้กราดี้เนี่ยถูกหยิบมาใช้ในคอนเทนต์ พี วี พี ได้ด้วยนะครับ ในส่วนคอนเทนต์ PVE เนี่ยกราดี้เนี่ยก็จะโดดเด่นในคอนเทนต์ที่เป็นแบบ ที เอ็ม Raid นะครับ สามารถใช้กราดี้เนี่ยใน ที เอ็ม Raid ได้ทุกตัวเลยนะครับ แต่จะเด่นๆก็คือซิกฟรีดกับเกาโกเรียนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครคลาส Assassin ตัวเดียวที่ Blast Damage ได้รุนแรงและก็รวดเร็วที่สุดแล้วในสายกายภาพนะครับ ส่วนตัวละครตัวต่อไปนะครับก็คือนิกกี้นั่นเองนะครับนิกกี้เนี่ยมีความสมดุลทั้งคอนเทนต์ PVP แล้วก็คอนเทนต์ PVE นะครับ เพราะว่านิกกี้เนี่ยมีความสามารถในการลดบล็อกลด heal นะครับ แล้วก็ความสามารถในการ amp นะครับ ก็เลยสามารถใช้ในคอนเทนต์ PVE ได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Siegfried นะครับ หรือพวก ซี อาร์ Raid ต่างๆ ที่บอสมีบล็อกเยอะๆ หรือว่ามี heal เยอะๆนะครับ ก็สามารถใช้นิกกี้เนี่ยเป็นตัวตัดบล็อกตัด heal ได้นะครับ ในคอนเทนต์ PVP เนี่ยนิกกี้ก็ถูกหยิบมาใช้ใน Arena แบบ ban pick เพราะมีความสามารถในการตัดบล็อกลด heal แล้วก็ความสามารถในการ stun ค่อนข้างโอเคเลยนะครับนิกกี้เนี่ยสามารถ stun ตัวละครที่อยู่ระดับใกล้และก็ระดับกลาง อีกทั้ง cooldown skill ก็ค่อนข้างไวนะครับ เพราะว่า skill สองเนี่ยถ้าเกิดโจมตีถูกฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ cooldown ก็จะลดลงด้วยทำให้เราสามารถ stun chain combo ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับนิกกี้เนี่ยก็เลยถูกจับมาใช้ในคอนเทนต์ Arena ได้เหมือนกันนะครับในบางสถานการณ์นะครับตัวละครตัวต่อไปนะครับก็คือฮานัสนะครับฮานัสเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถลงได้ทั้งคอนเทนต์ PVE แล้วก็ PVP นะครับคอนเทนต์ PVE ที่ฮานัสโดดเด่นเลยก็คือความสามารถในการลงบอสไฟนะครับก็คือเป็นคอนเทนต์ทำคะแนนของกิลด์นะครับเพื่อเอาคะแนนของกิลด์ไปแข่งขันกับกิลด์อื่นๆได้นะครับส่วนความสามารถด้าน PVP นะครับฮานัสเนี่ยก็โดดเด่นมากๆเลยนะครับทั้ง Guild War นะครับ Ban Pick หรือว่า Arena ประจำสัปดาห์นะครับตัวฮานัสเองเนี่ยก็ถูกใช้งานใน Arena ได้เหมือนกันนะครับแต่เงื่อนไขการใช้งาน skill ค่อนข้างยุ่งยากนะครับฮานัสเนี่ยจะพึ่ง damage จากการเก็บ stack กระสุนนะครับซึ่งกระสุนของฮานัสเนี่ยสามารถถูกลบได้นะครับทำให้การใช้งานของฮานัสเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับก็เลยไม่ได้เป็นตัว top ทั้งคอนเทนต์ PVP แล้วก็ PVE นะครับตัวละครตัวต่อไปนะครับก็คือ Valens นะครับฮีโร่ตัวนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างสมดุลเลยนะครับทั้งในฝั่งของ PVP แล้วก็ PVE นะครับเราเนี่ยสามารถจับตัว Valens เนี่ยมาใช้ได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับในเกม ถ้าผมจะมอบรางวัลตัวละคร NPC Hero ตัวไหนที่ผมใช้งานบ่อยที่สุดนะครับผมก็จะเลือกเป็น Valens นี่แหละนะครับเพราะว่ามีความสามารถในการ amp ที่ดีนะครับ มีความสามารถในการ buff ตัวละครโจมตีสูงสุดที่ค่อนข้างโหด แถมใช้งานได้ดีใน ที เอ็ม Raid ด้วยนะครับทำให้ Valens เนี่ยถูกจับไปใช้งานในคอนเทนต์ PVE เนี่ยเกือบทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ส่วนคอนเทนต์ PVP เนี่ย Valens เองเนี่ยก็โดดเด่นนะครับ เพราะว่ามีความสามารถในการ buff แบบไม่มีเงื่อนไขสำหรับตัวละครฮีโร่ที่ใส่ชุด ที เอ็ม Gear นะครับทำให้ Valens เนี่ยเป็นตัวละครที่โอเคมากๆเลยนะครับในทุกๆสถานการณ์ ถูกหยิบมาใช้ในคอนเทนต์ PVP ได้หลายสถานการณ์เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างคุ้มค่าในการเลือกมาใช้ สามารถใช้ได้ทั้งคอนเทนต์ PVP แล้วก็ PVE เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของฮีโร่ที่เน้นไปทาง PVP จ๋ากันบ้างนะครับ ตัวแรกเลยก็คือเคนพ่อเทพของเรานั่นเองนะครับ เคนเนี่ยเป็นตัวละครที่เด่นไปทาง PVP มากกว่า PVE ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ความสามารถของเคนเนี่ยก็คือเป็นความสามารถในการ buff เพิ่มค่าความต้านทานให้กับฮีโร่สามตัวละครนะครับรวมไปถึงความสามารถในการ debuff ลบ buff ฝั่งตรงข้ามนะครับ ป้องกันฝั่งตรงข้ามได้รับ buff D นะครับ ซึ่ง debuff เนี่ยเป็น debuff ที่ป่วนมากๆใน arena นะครับ เป็น debuff ที่ลบไม่ออกด้วยนะครับทำให้เราเห็นเคนเนี่ยถูกจับมาใช้งานในทีม Bruiser หรือว่าทีมแทงได้นะครับ ก็คือเป็นทีมที่ต้องการระยะเวลาในการยื้อในการทำ damage ใน arena นะครับ ส่วนตัวละครตัวต่อไปนะครับก็คือดอซาต้านะครับดอซาต้าเนี่ยเป็น NPC สายแทงนะครับที่มีความสามารถโดดเด่นนะครับในการลด damage จาก damage แบบทะลุเกราะนะครับ ซึ่งเป็นความสามารถที่เพิ่ง buff มาใหม่เร็วๆนี้นะครับทำให้ตัวดอซาต้าเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง โอ พี ในการแก้ทางฮีโร่หลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rebel Cross นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่มีเจาะเกราะอย่างเช่นซีเรียนะครับ หรือว่าตัวละครอย่างกราดี้นะครับ เจอดอซาต้าไปสิ้นฤทธิ์กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า damage จากการเจาะเกราะเนี่ยจะลดลงไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็มีความสามารถโดดเด่นในการล้าง debuff ที่ไม่ใช้ mana นะครับ มีความสามารถในการป้องกันกายภาพทำให้หลักๆแล้วเนี่ยดอซาต้าเนี่ยถูกจับมาใช้งานในคอนเทนต์ พี วี พี มากกว่าคอนเทนต์ พี วี อี นะครับ ต่อไปนะครับฮีโร่ตัวสุดท้ายนะครับก็คือจูโน่นั่นเองนะครับจูโน่เป็นตัวละครที่มีความสามารถหลายอย่างมากๆเลยนะครับแต่ไม่เด่นสักทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม critical ให้กับทีมนะครับ การ heal การสร้างโล่ป้องกัน การ amp การลด mana เป็นตัว damage เองก็ได้นะครับ ก็คือเป็นตัวละครที่มีคุณสมบัติค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่คุณสมบัติที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยจูโน่ทำได้ไม่ดีเท่าตัวละครตัวอื่นนะครับ ปัจจุบันเราก็จะเห็นจูโน่เนี่ยถูกจับมาใช้งานใน arena แบบ ban pick นะครับ โดยการเอามาแก้ทางของ Rebel Cross นะครับ เพราะว่ามี buff ในการลดเจาะเกราะฝั่งตรงข้าม สองร้อย นะครับทำให้เราสามารถ pick จูโน่เป็น counter pick ของ Rebel Cross ได้บางครั้งนะครับ ในส่วนของ Content PvE นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ความสามารถในการ amp เนี่ยกลาง heal ก็กลางๆนะครับทำให้จูโน่เนี่ยไม่มีสล็อตหลงเหลือในการใช้ในคอนเทนต์ PvE ที่ไหนเลยนะครับ ผมก็เลยจัดกลุ่มจูโน่นะครับให้อยู่ในฮีโร่ที่เป็นเฉพาะทาง PvP ไปก็แล้วกันนะครับโอเคครับ เรามาดูในส่วนของฮีโร่ฝั่ง PvE กันนะครับ ว่าฮีโร่ตัวไหนนะครับน่าหยิบมาเป็นฮีโร่ NPC ตัวแรกใน ไอ ดี ของเรานะครับ อันนี้นะครับผมก็จะแนะนำสำหรับ beginner นะครับสำหรับใครที่ยังเพิ่งเข้ามาเล่นเกม King's Raid ใหม่ๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับให้จีบ NPC นิกกี้ไว้เป็นตัวแรกนะครับ ก็คือจีบตัวเปล่าๆไว้เลยนะครับ ไม่ต้องทำ Unique Weapon นะครับ ก็คือจีบเอาตัวละครมาเอา buff นะครับเพื่อที่จะทำให้เราได้ทรัพยากรประจำวันเนี่ยได้เยอะมากขึ้นนะครับ ในช่วงต้นเกมเราก็อาศัย buff จากนิกกี้นะครับในการพัฒนา ไอ ดี ในการหาทรัพยากรอัพดาวตัวละครมาอัพเกียร์นะครับนิกกี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น choice ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ในส่วน late game นะครับเราก็สามารถหยิบนิกกี้มาใช้งานได้อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้งานใน ซี อาร์ Raid ได้หรือว่าใน Six Feet ของสายกายภาพเราก็สามารถหยิบนิกกี้มาใช้งานได้นะครับ ส่วนตัวละครตัวต่อไปนะครับก็คือ Valence นะครับ Valence เนี่ยเป็นตัวละครที่โดดเด่นในการฟาร์ม ที เอ็ม Raid มากๆนะครับ เป็นคอนเทนต์หลักๆเลยที่ใช้ในการหาชุดของเพื่อนๆนะครับการมีวาเรนหรือการจีบวาเรนเข้ามาในทีมเนี่ยทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้เร็วมากขึ้นแล้วก็ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงคอนเทนต์อื่นนะครับ แค่เอามาฟาร์มชุดแค่นั้นก็คุ้มแล้วนะครับ เพราะว่าวาเลนสามารถใช้งานได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น World Boss ซี อาร์ Raid แม่มังกร หอทดสอบราชัน Eclipse ทุกคอนเทนต์ก็ว่าได้นะครับในเกม King's Raid สามารถใช้ Valence ได้นะครับ ผมก็เลยแนะนำนะครับตัวละครตัวที่ สอง ในผู้เล่นสาย PvE นะครับก็คือ Valence นั่นเองนะครับทีนี้นะครับมาในช่วงกลางเกมนะครับเพื่อนๆก็จะต้องเลือกแล้วล่ะครับว่าเพื่อนๆจะโฟกัสไปในทางไหนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบ World Boss หรือว่า ซี อาร์ Raid นะครับเราก็หยิบเลือกเมย์กับเวโรนิก้ามาเป็นอีก สอง ตัวละครเข้ามาในทีมได้นะครับส่วนไรเดอร์คนไหนที่ชอบตัวละครสายกายภาพนะครับผมก็แนะนำนะครับสำหรับการฟาร์ม ที เอ็ม นะครับฮีโร่สองตัวที่แนะนำเลยก็คือ Grady กับ Roman นะครับสองตัวนี้ถูกหยิบมาใช้งานได้ใน ที เอ็ม Raid เกาโกเรียนะครับ ส่วน Grady เองเนี่ยก็เป็น ดี พี เอส ของ Siegfried แล้วก็เกาโกเรียได้นะครับ ในส่วนของโรมันเนี่ยก็ยังสามารถหยิบมาใช้ในคอนเทนต์ของแม่มังกรได้ด้วยนะครับทำให้ฮีโร่สองตัวนี้โดดเด่นมากๆเลยใน ไอ ดี สายกายภาพนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเป็น main สายเวทมนต์นะครับสองตัวนี้ก็ข้ามไปได้เลยนะครับ คอนเทนต์ต่อไปนะครับ หากเพื่อนๆโฟกัสในคอนเทนต์ Eclipse นะครับ เพื่อนๆสามารถปั้น NPC Talisha นะครับ มาเป็นตัว ดี พี เอส ในการขุดหา Ether ทองนะครับ ในการอัพ Ether นะครับของ Soul Weapon ได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์เฉพาะทางมากๆเลยนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะขุดตัว Ether ทองได้ชั้นสูงๆนะครับตัวทาริชาเองก็เป็น the best choice สำหรับ ไอ ดี ของเพื่อนๆเลยนะครับ แต่ก็remark ไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะใช้ทาริชาเป็นตัว ดี พี เอส หลักใน ไอ ดี นะครับจำเป็นจะต้องทำ Unique Weapon ของทาริชาด้วยนะครับทำให้กว่าจะใช้งานทาริชาเนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนๆกว่าจะใช้งานทาริชาได้เนี่ยก็คือจะต้องทำดาว Unique Weapon ให้ ห้า ดาวนะครับ อันนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ ผมก็ไม่ได้แนะนำให้ตัวทาริชาเป็นตัว NPC ตัวแรกนะครับที่ปั้น ห้า ดาว เพราะว่ามีความสามารถใช้เฉพาะทางมากๆเลยนะครับ เราสามารถใช้ตัว Hero ดี พี เอส ตัวอื่นนะครับมาฟาร์มในการขุดอีเทอร์ทองก่อนก็ได้นะครับ ส่วนคอนเทนต์ต่อไปนะครับเป็นเฉพาะทาง Exclusive สำหรับสายกายภาพเหมือนเดิมนะครับก็คือ NPC Hanas นั่นเองนะครับ ฮานัสเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถใช้งานเป็น ดี พี เอส หลักนะครับในบอสไฟนะครับเป็นบอสเก็บคะแนนนะครับหากใครโฟกัสคอนเทนต์กิลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอสไฟเนี่ยฮานัสเองก็เป็นตัวละคร top ๆเลยนะครับสำหรับการเลือกใช้นะครับข้อดีของฮานัสเลยก็คือเป็นตัวละคร NPC ที่ทำดาว Unique Weapon ง่ายที่สุดในทุกๆตัวเลยนะครับเราสามารถทำดาว Unique Weapon ของฮานัสแล้วก็ย้ายไป NPC ตัวอื่นก็ได้นะครับแต่เพื่อนๆจะต้องหากิลแล้วก็ลงคอนเทนต์ Guild War บ่อยๆนะถึงจะสามารถทำดาว Unique Weapon ของฮานัสได้นะครับหลักๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เลือกนิกกี้แล้วก็วาลิสมาก่อนนะครับส่วนตัวละคร NPC ตัวอื่นๆนะอันนี้ก็เลือกตามแต่สถานการณ์ที่เพื่อนๆโฟกัสเลยนะว่าชอบคอนเทนต์แบบไหนนะครับส่วนการทำดาวของ Unique Weapon นะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับตัวละคร สาย PvE นะครับผมแนะนำทำดาวของ Valence ก่อนนะครับ รองลงมาตัวละครตัวต่อไปที่ควรจะทำดาวก็คือเมย์นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนสาย World Boss หรือคอนเทนต์เก็บคะแนนนะครับเวโรนิก้านะครับก็เป็น NPC ตัวที่ สาม นะครับที่ผมแนะนำในการทำดาว Unique Weapon นะครับส่วนตัวละคร NPC Hero ตัวอื่นๆนะครับที่เป็นคลาส ดี พี เอส นะครับไม่ว่าจะเป็น Grady หรือ Talisha นะครับหากเพื่อนๆทำดาว Unique Weapon ของ Valence ของเมย์นะครับได้สัก สองถึงสาม ดาวแล้วนะครับ แล้วก็มาโฟกัส Unique Weapon หลักของกราดี้กับทาริชาทีหลังก็ได้นะครับ ในส่วนของฮานัสเนี่ยผมขอแยกเป็นคนละกรณีแล้วกัน เพราะว่าตัวฮานัสเนี่ยสามารถเก็บ Unique Weapon ได้จากคอนเทนต์ที่แตกต่างจาก NPC Hero ตัวอื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะถือว่าแยกกันออกไปเลยเนาะ ก็คือเราสามารถทำดาวฮานัสร่วมกับการทำดาว Unique Weapon ของ Hero NPC ตัวอื่นก็ได้นะครับ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของสาย PVP กันนะครับสาย PVP เนี่ยตัวละครฮีโร่ตัวแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ มีตัวละครในการ buff ในการขุดหาทรัพยากรในช่วงต้นเกมได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ส่วนตัวละคร NPC ตัวอื่นๆนะครับที่เราจะจีบมาใช้ในคอนเทนต์ PVP เนี่ย อันนี้เนี่ยค่อนข้างแนะนำยากนะครับ เพราะว่าฮีโร่ comp ใน PVP เนี่ย เราจะต้องจัดทีม สี่ ตัวละครให้ค่อนข้างที่จะสมดุลนะครับ ตัวฮีโร่ DPS ตัว Support ตัว Tank เนี่ย คือจะต้องเป็นตัวละครที่ Support กันได้ดีนะครับ แต่ก็จะมีฮีโร่ NPC ที่ผมแนะนำสำหรับทีมที่เอาไปใช้ได้หลาย ๆ ทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Valence นะครับดอซาต้าหรือว่าโรมันนะครับ ตัวละคร สาม ตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่สามารถถูกเอาไป mix นะครับไปผสมกับหลาย ๆ ทีมได้นะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าฮีโร่ตัวที่สองนะครับที่ควรจะจีบก็คือวาเลนส์นะครับ เพราะว่าใช้งานได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE นะครับ ใช้งานได้หลายที่มากนะครับ อันนี้คุ้มสุด ๆ ส่วนตัวละครตัวต่อไปที่เราจะจีบนะครับ ก็เลือกเอาระหว่างดอซาต้ากับโรมันนะครับ เพราะว่า สอง ตัวเนี้ยดอสต้าเนี่ยจะโดดเด่นมากกว่านะครับในการ counter พวก meta ฮีโร่ต่างๆ ส่วนโรมันเนี่ยก็จะเป็นฮีโร่สายแทงที่มีคุณสมบัติในการเพิ่ม mana นะครับให้กับทีมทำให้เราสามารถใช้ในทีม Bruiser ได้นะครับ สามารถใช้ในทีมที่เร่ง damage ในช่วง สิบ วิแรกได้ดีนะครับ ส่วนตัวละครตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกราดี้จูโน่เคนนะครับที่เป็นตัวละคร NPC ฟรีนะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถหยิบมาใช้ได้ในบางสถานการณ์เท่านั้นนะครับ ผมมองว่าถ้าเราจะโฟกัสในคอนเทนต์ PVP เลยเนี่ยสามตัวละครเนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆก็แล้วกันนะครับว่าจะหยิบมาใช้ในทีมที่เราจะเล่นไหมนะครับ ถ้าเพื่อนๆหยิบเชนมาใช้ในทีมแท้งนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องลงทรัพยากรไปในการทำดาว Unique Weapon ให้กับเชนนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากหยิบตัวละครจูโน่มา counter pick นะครับเราก็สามารถจีบตัวละครมา counter pick ตัวละครอย่าง อาร์ ซี นะครับเราก็สามารถหยิบตัวจูโน่เนี่ยมาเป็นตัวจีบลำดับต่อไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างแนะนำยากนิดนึงนะครับสำหรับฮีโร่สาย PVP นะครับว่าเราจะไปโฟกัสเรื่องจีบตัวไหนก่อนตัวไหนหลังนะ เพราะว่าอันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับทีม comp ของเพื่อนๆด้วยนะครับ รวมไปถึงการใช้ DPS หลักเป็นตัวละครฮีโร่ NPC หรือเปล่านะครับ อย่างกราดี้หรือว่าฮานัสนะครับสองตัวละครนี้เป็นตัวละคร DPS อยู่แล้วนะครับ จะใช้งานใน PVP ได้ก็ต้องทำห้าดาวนะครับ อันนี้เป็นข้อที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัวละครที่เป็นตัวละคร DPS หลักของเรานะครับ ในส่วนของกราดี้เองเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงนะเพราะว่าเราจะต้องทำดาว Unique Weapon ของกราดี้ให้ได้ ห้า ดาวเนาะเรากลับมาในส่วนของตัวละครอย่างนิกกี้กันนะครับ อย่างที่บอกนะครับนิกกี้เนี่ยหยิบมาเป็นตัวแรกนะครับเอา buff นะครับ ส่วนท้ายเกมนะครับสำหรับสาย PVP นะครับเราสามารถหยิบนิกกี้มาใช้ในบางสถานการณ์ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นสาย anti meta นะครับนิกกี้ก็เป็นตัวละครที่โอเคเลยนะในการแก้ทางแบบพวก Revel Cross อาร์ ซี พวกตัวละครที่ rusher ทำ damage ได้เร็วใน สิบ วิแรก แล้วก็เป็นตัวละครตีใกล้เนี่ยนิกกี้ก็ถือว่าเป็น counter pick ของกลุ่มตัวละครกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็เลยจะแนะนำเลยนะครับ อันดับแรกเราควรเลือกนิกกี้มาเอา buff นะครับในการฟาร์มทรัพยากร อันดับสองนะครับวาเลนส์นะครับเป็นตัวละครตัวที่ สอง ที่ควรหยิบมานะครับ ส่วนตัวละครตัวที่สามนะครับที่ผมแนะนำเลยก็คือดอสต้านะครับ ถ้าเกิดทีม พี วี พี ทีมไหนไม่มีดอสต้ามาแก้ทางฮีโร่ตัวอื่นนะครับ เล่นใน arena ลำบากมากๆในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าฮีโร่ meta ส่วนมากเนี่ยแพ้ทางดอสต้าค่อนข้างเยอะนะครับ ผมแนะนำนะครับสามอันดับฮีโร่ที่ควรเลือกมาก่อนก็คือนิกกี้ วาเลนส์ แล้วก็ดอนซาต้านั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำฮีโร่ NPC ของ Leela Channel นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผม แล้วก็ประสบการณ์จากการเล่นเกมของผมนะครับ หากมีใครเห็นต่างกับผมนะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าการจัดทีมของเพื่อนๆแต่ละคนหรือว่าประสบการณ์การเล่นเกมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ถือโอกาสใช้ community ในช่อง Leela Channel ของผมเนี่ยเป็นที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ หรือว่าแลกเปลี่ยนเทคนิคต่างๆนะครับสำหรับเกม King's Raid ให้กับไรเดอร์คนอื่นด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนกับทุกคลิปที่ผ่านมานะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปต่อไปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ดูคลิปของผมก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Leela Channel ต้องขอตัวไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ